เป็นคติประจำใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ไม่เจ็บไม่จน ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าเขา เกิดเป็นคนต้องอดทนรถสิบล้อชนต้องไม่ตายค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอย่างที่โบกัสบอกไปว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ร้านไก่ทอดนางยักษ์นางโด่งดังมากแล้วนางไปออกทุกรายการคุณผู้ชมค่ะนะคะวันนี้เนี่ยก็เลยต้องมาล้วงชีวิตนางหน่อยคุณผู้ชมค่ะกว่าที่จะประสบความสำเร็จกว่าที่จะมีวันนี้ได้คุณผู้ชมแค่ร้านในตลาดนัดคุณผู้ชมค่ะนะคะแต่สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพแล้วตอนนี้โควิดทำอะไรนางไม่ได้เลยค่ะนะคะวันนี้เขาอยู่กับเราในรายการแล้วขอต้อนรับเลยนะคะคุณจุ๊บนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ฉันก็ไม่คิดว่าหล่อนจะจัดเต็มขนาดนี้อ่ะ มาเป็นแบบว่าเป็นนางยักษ์เลย
แต่ ค่ะ
ถามจริงร้อนไหมใส่ชุดนี้ถามก่อน
ถ้าถ้าจริงๆก็ร้อนนะคะแต่ก็
ค่ะ ทนได้
ทนได้ไม่มีผลค่ะ
นี่จะบอกนะว่าใส่ชุดอย่างนี้เนี่ยมาขายไก่เลย
ใช่ค่ะ อาทิตย์หนึ่งจะค่ะ จะแต่งสองวันนะคะ
ค่ะ
ก็คือวันพุธกับวันเสาร์ค่ะ
ค่ะ
สลับกันไปค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ถามหน่อยดีกว่าจุดเริ่มต้นเลยของคุณจุ๊บ กว่าที่จะมาเป็นแม่ค้า ขายไก่ทอดเนี่ยมันเกิดเรื่องราวอะไรกับชีวิตคุณบ้างถามหน่อย
ถ้าเอาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะก็คือความอยากมีอยากได้ก็คือไปโรงเรียนเนี่ยก็จะเก็บเงินซื้อดอกไม้ซื้อตามรถเข็นนะคะ
เออเออ ค่ะ ค่ะ อ่าอ่า
จะเก็บซื้อดอกไม้ตลอดเลยเงิน
ดอกไม้รถเข็นที่เวลาอยู่ในปากคลองตลาดอะไรเงี้ยเหร่อ
ใช จะมาติดผมประดับ
อ๋อคือ
เป็นกระเทยน้อยๆหัวโปก
เวลาเห็นแบบพวกตามร้านขายดอกไม้ก็อยากเอาดอกไม้มา
ใช่
มาทัชหู
ใช่ มาตกแต่งห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นก็รู้ตัวเองใช่ไหมว่าเราเป็นเป็นอย่างเงี้ย
เป็นแล้วเป็นแล้วใช่ค่ะ
ใช่ไหม ที่บ้านต่อต้านหรือว่าที่บ้านรู้สึกว่าเอ้ย
เขา
รับไม่ได้ไหมที่ลูกมีเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตถาม
ที่บ้านอยากให้เป็น
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ อยากให้เป็นแล้วก็พาไปแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็
สนับสนุนเลย
ก็สนับสนุนตอนนั้นนะคะ แต่พอโตขึ้นแล้วก็ไม่อยากแล้ว
โอ้ ทำไมอ่ะ
เขาไม่อยากให้เป็นแล้ว
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
คืออยากให้กลับมาเป็นผู้ชาย
อยากเป็นผู้ชาย แต่เราก็จะแอบกันตลอดเวลาไปเต้นงานงงงานวัดแล้วเจอคุณพ่อเนี่ย
โอ้ ค่ะ
จะหนีตลอดเลย
คือพ่อก็ไปงานวัดด้วย
<laughs> จ้าไปเจอกัน
อ๋อพ่อไปปาโป่ง
จ้า
แล้วเราไปทำอะไรอ่ะ
<laughs> ไปเต้นอยู่หน้าเวที
เราไปเต้นอยู่หน้าเวที
<laughs> ใช
เพื่อน่เป็นคนจังหวัดอะไรนะคุณจุ๊บ
ก็พื้นเพเลยก็คือคนกรุงเทพเลยค่ะคนคนกรุงเทพโดยตรงใช
ค่ะ อ่าเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดนั่น่เองค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าจริงๆชีวิตเนี่ย ก็ไม่ได้ว่าปูสวยหร
ไม่ได้สวูยเลย
ไม่ได้แบบสวยแบบกลีบกุหลาบที่แบบเดินมาแล้วมีพร้อมทุกอย่าง
ใช่ ยากจนมากเด็กๆเก็บตำลึงเก็บมะพร้าวเก็บผักขายแล้วก็ไปขายขนมใส่ไส้ใส่กระมังขึ้นรถสองแถวไปขายทุกวันเลย
ค่ะ เออ
ต้องคือหาเงินเองตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ตั้งแต่เล็กๆเลยคือมิทีนก็ขายพวกแคตตาล็อกอะไรอย่างเงี้ยก็ทำมาหมดแล้ว
ค่ะ อ่า คือจริงๆจะบอกว่า
ใช่
ความจนเนี่ยไม่ได้ทำให้เราเนี่ยหยุดก้าวเดินใช่ไหม
ใช่ค่ะเราต้องต่อไปเพราะความที่เราอยากได้เราชอบสะสมชุดแดนเซอร์ชอบตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสะสมหาเงินเองตลอด
อ่า คือตอนเด็กๆก็เหมือนกับว่าไปขออนุญาตพูดอย่างนี้ดีกว่าเป็นเหมือนตุ้นหัวโปกอะใช่ไหม
ตู้ดวกโปกใช่ใช่
แต่ว่าเรามีความสามารถ
ความสามารถ
ช่วงชีวิตที่ลำบากที่สุดเลยจำได้ไหมว่ามันเป็นช่วงชีวิตตอนไหน
ช่วงชีวิตตอนไหนคือช่วงชีวิตที่ตอน จบจากมัธยมค่ะแล้วก็หาเงินเรียนเองที่มหาลัยแล้วก็เช่าหออยู่
ค่ะ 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 อืม
ช่วงนั้นก็คือแบบลำบากมาก
คือไม่ขอตังค์ที่บ้านเลย
ไม่ขอเลยค่ะ
ทำไมถึงไม่ขอที่บ้าน
ก็คือที่บ้านก็ยากจนอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะตกงานอะไรเงี้ยหนูก็ดิ้นรนเองแล้วก็เลยออกจากเรียนเลยตอนนั้นสอบติดเอกดนตรีไทย
ค่ะ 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 อ่า
อ่าช่วงนั้นเล่นดนตรีไทยตั้งแต่มหนึ่ง
ค่ะ
อ่าแล้วก็ไปสอบไปสอบติดเข้ามหาลัย
ค่ะ
เอ่อไปสอบมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒไม่ติดแล้วก็มาบ้านสมเด็จเจ้าพระยามาสอบติดแล้วก็แต่ไม่มีตังค์เรียน
อืม อ่า อ้าวทำไงอ่ะ
ก็เลยต้องออกมาสอบโรงเรียนภาษาจีนติด
ค่ะ
ก็ได้เงินเดือนเยอะตอนนั้นก็เลยเห็นเงิน
อ่า
ก็เลย
ยอมทิ้งยอมทิ้งอะไรที่มันเป็นความฝัน
ทำงาน ยอมทิ้ง ใช่
เพื่อไปอะไรที่มันรู้สึกว่าตอนนั้นทำอะไรได้ที่มันมีรายได้ให้กับเรา
รายได้ใช่ตอนนั้นก็ก็เริ่มสะสมเริ่มมีชุดมีอะไรเยอะแยะเลยตอนนั้น
ค่ะ
ก็เลยเป็นจุดประกายตั้งแต่นั้นมาเลยใช่ค่ะไปเจองานวงดนตรีคาบาเร่ที่ไหนก็เริ่มไปขอเขาเล่น
ค่ะ อ่า
หัวโปก
ก็ตอนนั้นรูปรูปร่างอย่างนี้ไหมคะ
ก็อบอวบ
เป็นยักษ์ไหมเป็นยักษ์ไหม
ยังค่ะ
ค่ะ
หุ่นดีตอนนั้นหุ่นดี
อ๋อตอนนั้นหุ่นด
หุ่นีดี
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าเป็นยักษ์อะไรตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้
ใช่ยังไม่ได้เป็นยักษ์ตั้งแต่เด็ก
คือเวลาไปขอชมขอชมคือเรามีความสามารถอยู่แล้ว
ใช่เขาก็ให้โชว์อะไรอย่างเงี้ยบางที่เขาก็กันซีนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เราก็แบบ อยากเล่นอยากอะไรเงี้ย
อ่า
มันไม่ได้ดั่งใจเราอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ แล้วแล้วสุดท้ายสุดท้ายก็ได้กลับมาเรียน
ก็ได้กลับมาเรียนแล้วก็ มาเรียนต่อเอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็
ตอนนั้นจบจบอะไรจบอะไร
ตอนนั้นยังใช้วุฒิอยู่ม หก
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็ มาเป็นครูภูมิปัญญาท้องถิ่นเขตบางแค
อ๋อจบม หก แล้วมาเป็นครูเลย
ค่ะไปเป็นครูเลยสอบติดแบบ
ได้ได้ต่อปอตรีไหม
ได้ต่ออยู่ค่ะมากรุงเทพธนบุรีได้เรียนเอก
ค่ะ
ครูรุศาสตร์ครูห้าปี
อ๋อเห็นแบบนี้จบครู
ค่ะมาเรียนครู ครบจบครูค่ะตอนนี้เรียนจบแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่เห็นบอกว่าชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนคลื่นคลื่นเขาเรียกว่า
ใช่ขึ้นลง
มีขึ้นแล้วก็มีลง
มีลงค่ะ
เคยเจอจุดต่ำสุดในชีวิตตอนที่หาเงินเอง แต่ตอนนั้นก็ไม่ถือว่าไม่ใช่มรสุม
ไม่ใช่มรสุมก็คือช่วงนั้นที่เป็นครูเนี่ยก็คือปังมาก
อ่า
อ่าพาเด็กไปแข่งคือได้เงินรางวัลมาแล้วก็ได้เงินที่เราสะสมมาเนี่ยเปิดร้านเช่าชุดได้
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีวงดนตรีเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็โดนโควิดเลยค่ะ
อ๋อเพราะพิษโควิด
ใช่ ใช
ก็ทำร้ายให้อาชีพที่เราเป็นครูอยู่เนี่ย
่ จบเลยค่ะ
ไม่สามารถที่จะต่อยอดอาชีพอะไรได้เลย
ใช่ จบเลย
เพราะพอเจอโควิดทำให้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา
ก็เงินเก็บทั้งหมดนะคะ จะต้องไปลงทุนร้านเช่าชุดก็คือไปทำฝ้าติดแอร์
ค่ะ อืม
เงินเก็บก็คือลงตรงนั้นหมดแล้วแล้วโควิดมาพอดีเลย เงิน
อ๋อ
หายหมดเลยในบัญชีเหลือไม่กี่ร้อยเอง
พูดง่ายเลยว่าเจ๊ง
เจ๊งเลยค่ะก็เลย
ท้อไหมตอนนั้น
ท้อมากร้องไห้ทุกวันเป็นเดือนพาคุณแม่เนี่ยออกหาลาดตระเวนตามตู้ปันสุข
ค่ะ
เอ่อทุกอย่างที่ไหนมีบริจาคหนูไปหมดเลยไม่เคย
หมายถึงว่าไม่มีเงินกินถึงขนาดที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
ไปเอาของที่อยู่ในตู้บรรจุมากิน
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ตกตกอับแบบนั้นเลยค่ะ จากทุกอย่าง
แล้วแล้วเคยเคยถามตัวเองไหมว่าทำไมชีวิตเราเนี่ย ต้องมาเจออะไรแบบนี้อ่ะทำไมชีวิตเราไม่สุขสบายเหมือนชีวิตคนอื่นเลยอะไรเงี้ย
หนูก็ทนมาตลอดนะแต่มันมันไม่มีเราต้องหาเองอ่ะไม่มีใครมาให้เราเราก็ ก็น้อยใจตัวเองนะแต่เราสู้ได้เราก็โอเคอ่ะเออรู้สึกภูมิใจอยู่ทุกวันนี้
วันวันที่ไม่มีเลยตอนนั้นจำได้ไหมเหลือเงินติดตัวเท่าไหร่
สองสองร้อยสามร้อยเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะ
แต่สองร้อยสามร้อยนี่คือต้องใช้อีก นานแค่ไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ <laughs> ใช่ค่ะไปยืมใครก็ไม่ได้ด้วยอายด้วยอะไรด้วยหลายอย่างดิ้นรนเองแต่ว่าด้วยความที่แบบ
เออ
สิ่งที่เราทำมาตลอดอ่ะเราเราขอเราขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราขอ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เรามูเตลูอยู่แล้วเราก็เลยขอบอกว่าเออลูกไม่ไม่มีหนทางไม่รู้จะไปทางไหนแล้วหนูก็เคาะหิ้งร้องไห้เลย
อืม ข้อหิ้ง
บอก ขอหิ้งขอหิ้งค่ะเอ่อหิ้งพระเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เคาะหิ้งแล้วก็ร้องไห้เลยบอกว่าหนูไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว ช่วยแนะหนูทีช่วยช่วยบอกหนูทีว่าจะต้องทำยังไงจะต้องให้มีคนมาช่วยอุดเอ่อสนับสนุนหรือแนะทางอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม ค่ะ
ก
จากนั้นอะไรเกิด็ขึ้นกับชีวิต
ได้หนูเล่นหวยรัฐบาล
เออ
ถูกหวยตลอดเลย
เหรอ
แล้วก็จึงมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งน้องสาวก็เลยบอกว่าให้มาลงทุนขายไก่
เออ
เพราะว่าน้องสาวอ่ะเขาจะคืนที่ที่เนี่ย
อ่าอ่า
แล้วหนูก็เลยมาต่อยอดแทนน้องสาว
ค่ะ คือชีวิตพลิกเพราะการซื้อหวยเลย
ซื้อหวยค่ะ
ที่ว่าเคาะกับเจ้าเคาะกับเจ้าที่แล้วบอกว่าช่วยหนูหน่อย
ใช่ ใช่
งวดนั้นถูกเลย
ถูกเลยแล้วก็
ถูกเท่าไหร่จำได้ไหม
โอ้ไม่เยอะค่ะแต่ว่าเก้างวดติด
เก้างวดติด
ใช่ค่ะเก้างวดติด
แต่ตอนนั้นเห็นบอกว่าชีวิตตอนนั้นก็เริ่มเขาเรียกว่าไปทำอาชีพก็คือเปิดหมวกด้วย
เปิดหมวกค่ะใช่ก็
ตอนนั้นเริ่มทำไหมยัง
เริ่มทำแล้วค่ะไปเปิดหมวกตามงานวัดตามงานทั่วไปออกอีเวนต์งานบุญงานกฐินไปเต้นหน้านาคอะไรอย่างเงี้ยรับจ็อบ
ค่ะ เอาเหรอ
เต้นทำหมดเลย
อายไหมถามจริงๆเวลาไปเปิดหมวกเนี่ย
อายค่ะแต่ว่าเราไม่รู้จะทำอะไรแล้วเพราะว่า หุ่นเราเนี่ยเราเราอ้วนอ่ะเราไปสมัครงานเซเว่นไปทำนู่นทำนี่โรงงานอย่างเงี้ยเขาเขาไม่รับเรา
อ่า
ใช
ตอนที่เปิดหม่วกถามหน่อยขออนุญาตถามนะได้รายได้วันเท่าไหร่
ถ้าเอาจริงๆสำหรับส่วนตัวนะคะ
อ้าว
วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองพันค่ะ
โอ้โห
ไม่ต่ำนะคะ
ก็ถือว่าเยอะนะ
เยอะค่ะ
ไอ้ที่เศษเงินที่ว่าสิบยี่สิบเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ค่ะไม่ต่ำกว่าสองพัน
ได้เป็นพันเลยแต่เราแต่เราต้องแลกอะไรบ้าง
หนู ไปยืนโพสท่าสวยๆให้คนถ่ายรูปเฉยๆ
แล้วก็เต้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็เขาให้เต้นให้รำแล้วก็รำนิดนิดหน่อยอ่ะเขา
อ๋อบางคนให้ลามบางคนให้เต้น
เขาจะอัดคลิปหรือว่าจะถ่ายรูปแล้วก็
เคยเจอสายตาคนที่เขาดูถูกเราไหม
โอ้ยบ่อยมากค่ะเราเรายืนเราก็ต้องกัดฟันยิ้มไปอะไรอย่างเงี้ยเราให้มันอยู่ข้างในเราเราอายเราเจ็บเราแค้นเราโกรธแล้วก็อยู่ข้างในเราแต่ว่าเราก็ต้องทำต่อไปเพราะว่าคนรักคนเกลียดเราก็มีใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแต่เพื่อเงินเราก็ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ คิดว่าตอนนั้นเราผ่านช่วงชีวิตอย่างนี้มาได้ยังไงอะ
ก็ ไม่ไม่รู้นะหนูก็ผ่านมาได้ไงไม่รู้ว่าหนูไปคิดไปทำอะไรได้ยังไงหนูก็งงเหมือนกันนะแต่ว่าความอยู่รอดหนูก็ทำหนูก็คิดไปเรื่อยอ่ะอยากทำอะไรหนูก็ทำที่ได้ตังค์หนูก็ทำไม่ถูกมาสามงวดแล้วค่ะ
ตอนนี้ยังถูกหวยไหม อ่ะคิดว่างวดนี้จะถูกไหม
ไม่แน่ใจกัน
คุณผู้ชมไม่ใช่วันที่เราถ่ายทำรายการเนี่ยจะเป็นวันที่ก่อนหวยรัฐบาลออกนะ
เพราะว่า ใช่ใช่ใช่
มีเลขเด็ดไหม
ยังไม่มีเลยค่ะ
ไม่ใช่คือบางทีคุณผู้ชมขาเรื่องหวยเนี่ยพักไว้ก่อนแล้วกันคือจริงๆเรื่องราวนางน่าสนใจ พออย่างที่นางเล่ามาทั้งหมดเลยเนี่ยนางผ่านมรสุมชีวิตคุณผู้ชมที่นางเล่าเนี่ย จริงๆนะบางทีข้างในมันก็ไม่ได้ว่าว่าจะสบายนะ
ไม่ได้สบายลำบาก
มันก็แอบทนความเหนื่อยอยู่
เหนื่อยค่ะ
แต่อย่างที่เล่าย้อนไปทุกนี้บอกว่าร้านตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้เป็นร้านของน้องสาว
น้องสาวใช่ค่ะ
น้องสาวก็ขายไก่อะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอฮะ
ใช่ขายไก่ปกติก็คือแม่ค้าทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหนูมามาต่อยอดมาต่อยอดก็คือมาแบบแมนๆเลย
อ๋อ มาที่เริ่มขายไก่ตอนนั้นน่ะมีเงินไหม
ใช่ ไม่มีค่ะน้องสาวออกทุนให้
เขาก็ออกทุนให้อีก
ใช่ค่ะ
ก็คือยืมทุนเขามาก่อน
ยืมทุนเขามาก่อนแล้วก็ผ่อนคืนเขา
เริ่มต้นตอนนั้นยืมมาเท่าไหร่
เออรู้สึกจะพันพันพันหนึ่งได้
เฮ้ยเปิดร้านแบบนี้นี่วันละพันกว่าบาทเองเหรอเนี่ย
พันหนึ่งตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นลงทุนครั้งแรกคือไก่แปดโลค่ะ
ไก่แปดโล
จ้ะจำได้เลยไก่แปดโลแปดโลเนี่ยเงินไม่ถึงพันหรอกค่ะแต่ว่ามันมีอุปกรณ์มีน้ำมันมีอะไรอย่างเงี้ยประมาณพันหนึ่งแล้วก็เงินทอนสี่ร้อย
อ่า อ่า ค่ะ
ใช่หนูจำได้เลยแล้วก็ขายไปในวันแรกหนูได้กำไรสองร้อย
คือแบบว่าแปดพันได้แปดพันสองร้อยบาท
ได้กำไรสองร้อยนะ
เออ
อ่าก็หักทุนไปแล้วหักอะไรแล้วก็ได้ประมาณพันสอง
พันสอง
<laughs> หัก
ท้อไหม
เช้าท้อมากอ่ะ
มาแรกรู้สึกว่าทำไมคนยังไม่ไปกินกันแต่สูตรเนี่ยคือเราเชื่อว่าสูตรเราอร่อย
อร่อยใช่แต่ตอนแรกหนูยังไม่มั่นใจเลยเพราะหนูยังไม่รู้จักเลยไม่เคยขายของแบบ
เออ
ไม่เคยขายของทอด
เคยแต่แบบขายความสามารถไปยืนลามขายขายการแต่งตัวไปเป็นคนเปิดหมวก
ขายก็ใช่ ขายเคส ขายเคสตล็อกอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมาทำอย่างนี้หนูไม่รู้จักน้องก็เลยพาไปเรียนสูตรไปไปทำ
เออ อ๋อ
สูตรเนี่ยเป็นของคุณแม่มุกดาก็คือเป็นของน้องเขย
ค่ะ
อ่าก็หนูก็ไปเรียนรู้แล้วก็มาทำเอง
ค่ะ อ๋อ
ตอนแรกน้องสาวจะทำให้แล้วก็มาส่ง
ค่ะ
ตอนหลังเขาก็เลยให้หนูไปเรียนที่บ้านแล้วตอนตอนเนี้ยหนูไปทำที่บ้านตัวเองแล้ว
อ่า ก็คือทำได้ละ
ทำได้แล้วใช่
ค่ะ
จากเงินสามร้อยบาทได้กำไรนะคะก็ ขายได้อาทิตย์หนึ่ง
อืม
หนูก็สังเกตว่าทำไมแขนไหม้หน้าหนูไหม้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันทอดมันร้อนตลอดนะคะก็เลยเอ๊ะทำไงหนูก็ต้องแต่งแต่งหน้าดีกว่า
เออเออ ค่ะอ่า เออ
ลองลองพื้นแต่งหน้าอ่ะพอแต่งหน้ามันก็โอเคดีขึ้นแล้วก็สวยขึ้น
เออเออ สวยขึ้นแม่ค้าสวย
ใช่คนก็เริ่มมองเริ่มอะไรเงี้ยเอ้ยทำไมเปลี่ยนไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออเอออ๋อตอนแรกแบบมายืนขายแบบเป็นผู้ชายแล้วแบบ
เป็นผู้ชายเลย
ยิ่งขายตัวยิ่งดำมันแบบ
ยิ่งดำอ้วนดำ
ไม่น่าซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ย่
ใช ตอนหลังก็แต่งหน้าเลย
ก็แต่งหน้าแม่งเลย เออ
แล้วก็เริ่มหานู่นหานี่มาติดผม
เพราะว่าทุนเดิมเรามีชุดอยู่แล้ว
มีชุดอยู่แล้วใช่แล้วก็เริ่มแต่งแต่งคราวนี้หนักขึ้นหนักขึ้นคนก็เลย
อ่า วันแรกที่แต่งตัวมาตลาดที่นี่
วันแรกเลยใช่ไหม
ตลาดอะไรนะคะวัด
ตลาดนัดวัดประดู่ค่ะ
วัดประดู่วันแรกที่ใส่มาที่คนมองไหม
ค่ะ โอ้โหฮือฮาสนั่นหวั่นไหว
เฮ้ยใครวะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขามองแบบอะไรทำไมแต่งอะไรอย่างนี้เลย
วันแรกคือใส่ชุดนี้เลย
คือวันแรกรู้สึกจะเป็นชุด ชุดแฟนซีเป็นชุดทองควาว
ชุด อ๋อทองกราว
อ่าทองกวาว
แล้วไอ้ชื่อไก่ทอดอร่อยจังหวะชื่อมันมาได้ยังไง
ก็คือน้องสาวบอกว่าเป็นชื่อของน้องสาวนะน้องสาวตั้งให้ตอนแรกเลยก็คือมีลูกค้าเนี่ยซื้อไปทาน
อ่า อ่า อ่า
แล้วเขานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไก่ร้านไหนวะอร่อยจังวะ
อร่อยจังวะ เอออร่อยจังวะเออ
เออ น้องสาวก็เลยคิดว่าเอาเอาชื่อนี้เลย
อร่อยจังวะ
อ่าอร่อยจังวะร้านไหนวะอะไรเงี้ยเออก็เลยเอาชื่อนี้เลย
เออ ก็เลยใช้ชื่อไก่ทอดอร่อยจังวะ
ใช้ชื่อนี้เลย ใช่ตอนหลังก็เลย ตอนนี้ตอนนี้ก็เลยได้มาเปลี่ยนเป็นคำนิยามก็คือไก่ทอดนางยักษ์วัดประดู่ไป
อ๋อไก่ทอดนางยักษ์วัดประดู่ถ้าคุณ
ใช
search Google คุณจะเจอ
่ ไก่ทอด
จากวันนั้นที่เริ่มขายจนวันนี้ใช้เวลานานแค่ไหนล่ะคะ
เอ่อจากโควิดรอบแรกก
ปีที่แล้ว
็ปีที่แล้วเนี่ยค่ะประมาณสี่ห้าเดือน
ค่ะ
อ่า
แล้วอะไรไปดลใจทำไม มันเกิดการแชร์ในโลกโซเชียลใครมา
ค่ะ
อะไรยังไงคะ
ลูกค้าแอบถ่ายค่ะ
เอาเหรอ
<laughs> ลูกค้ามายืนแล้วก็แอบถ่ายแล้วก็ไป
เจอนางยักษ์แล้วก็ถ่ายแล้วก็ไปโพสต์ลงโซเชียล
ไปลง ใช่แต่แต่เราไม่รู้ตัวเลย
เอาเหรอ
เป็นคนที่แบบถ้าถ้าถ่ายดีถ้าเขามาขอดีๆหนูก็ถ่ายแบบมาโพสต์ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาไม่กล้าไง
อ่า เออ เออเออ
หนูก็แบบเขาก็แอบถ่ายไปลงหนูก็ไม่รู้ไง
อ๋อ
เออหนูหนูเริ่มแต่งตัวรู้สึกจะเดือนเดือนแรกหนูขายแต่งตัวแต่งหน้านะเดือนที่สองหนูก็เริ่มแบบ
ค่ะ อ่า
คนแชร์เยอะ
บูมเลย
เดือนที่สองจากโควิด
จากตอนแรกเลยเนี่ยที่ขายบอกตอนแรกเลยว่าแปดกิโล
ค่ะ แปดกิโล
เจอพลิกวิกฤตโควิดที่มันเคยทำร้ายเราแต่วันนี้มันกลับมาให้โชคเรา
ใช่ให้โชคเราแล้วก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเออเขาช่วยเราเราขอทุกวันเราไหว้ทุกวันเขาให้โชคหนูตลอด
พลิกจากวันละแปดกิโลเป็นวันละกี่กิโลตอนนี้
ตอนนี้สามสิบโลค่ะ
โอ้โห
สามสิบโลได้
คือ ชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเยอะมาก
เออ
ทำให้หนูแบบสร้างสร้างตัวเองได้ขึ้นมาเรื่อยๆเลย
เออ
ใช่ค่ะจากเงินสองร้อยก็เปลี่ยนมาเป็นแปดร้อยพันกว่าสองพันสามพันตอนนี้ก็สูงเลยก็คือยอดยอดอัพเลยตอนนี้
เออ คือบอกได้เลยว่าตอนนี้ก็คืออ่ะคุณผู้ชมขา
ตอบ ตอบโจทย์ชีวิตได้ตอนนี้
ส่องผู้ชายได้แล้วกันแหละ
<laughs>
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ไหวก็คือก็ต้องทำ
คนขยันไม่มีวันอดตาย
ไม่แม้อดตายค่ะ
จริงๆวันนี้ถ้าใครหลายๆคนดูรายการในช่องโบกัสซุปตาอยู่คุณผู้ชมค่ะชีวิตเขาเป็นเรื่องราวที่ผ่านมรสุมต่างๆแต่หลายคนอยากได้กำลังใจจากคุณจุ๊บหรือว่าคนที่กำลังดูรายการอยู่แล้วเขารู้สึกว่า
ค่ะ
ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ อยากให้กำลังใจเขาหน่อยค่ะคุณจุ๊บ
ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ดูช่อง พี่โบโบกัสซุปตานะคะก็ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็จุ๊บเองก็ขอให้เป็นกำลังใจนะคะ
โบกัสซุปตา
คติประจำใจที่ทุกวันนี้ที่จุ๊บใช้นะคะไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าเขาเกิดมาเป็นกระเทยนะคะ ต้องไม่จนรถสิบล้อชนก็ต้องไม่ตายนะคะ
เออ
อ่า
ไม่เจ็บไม่จนสิบสิบ
อ่าไม่เจ็บไม่จนใช่
สิบล้อชนต้องไม่ตาย
ใช่ค่ะ
แน่นอนค่ะนะคะแล้วก็วันนี้สุดท้ายคุณจุ๊บจริงๆเรื่องราวคุณจุ๊บเนี่ยมันน่าสนใจมากๆคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูแม่ค้ายักษ์แม่ค้านางยักษ์ที่นางทอดไก่เนี่ยชิ้นละห้าบาทสิบบาทเนี่ยวันนี้นางต่อยอดอาชีพต่อยอดรายได้และที่สำคัญนางกำลังจะทำแฟรนไชส์
แน่นอน ใช่ค่ะ
ถ้าใครอยากติดต่อแฟรนไชส์ติดต่อได้ที่ไหนครับคุณจุ๊บ
ติดต่อได้ที่ Facebook จุ๊บสอดำรงศิลป์หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ หก เก้า แปด สาม เก้า นะคะ
แน่นอนว่าราคาแฟรนไชส์ที่เท่าไหร่อะไรยังไงลองติดตามลองมาดูนี่จะบอกให้ฟังคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งนะนี่เรายืนอยู่หน้าร้านไก่ไก่นางแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ก็คุยกันค่ะ
ชิ้นละสิบบาทเนี่ยอร่อยอร่อยจริงสูตรพิเศษไม่เหมือนใครยังไง
ไม่เหมือนใครเป็นสูตรพริกแกงค่ะ
สูตรพริกแกง
ใช่ถ้าไก่ปกติทั่วไปก็จะเป็นแป้งกรอบเป็นไก่สเปซี่ไก่คลุก
ค่ะ เออเออ
บาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่นี่คือเหมือนทอดมัน
อ๋อกินเหมือนทอดมัน
เหมือนทอดมันค่ะเป็นพริกแกง
ไก่อะไรกินยังไงให้เป็นทอดมัน
ใช่
เออ
ความยากความง่ายเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
คือร้านนี้เนี่ยชะนีเนี่ยยังไงก็ต้องจ่ายตังค์
<laughs>
แต่ผู้ชายเนี่ยยังไงก็ฟรีแถมสี่
ผู้ชายแถมสี่ ผู้ชนีแถมกาก
อ่ะคุณผู้ชมวันนี้คุณจุ๊บขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะก็
ค่ะดีค่ะ
ฝากไปด้วยแล้วกันนะฝากร้านนี้ร้านอยู่ตรงไหนนะ
ร้านอยู่ตลาดนัดวัดประดู่พุทธมณฑลสายหนึ่งนะคะวิ่งเส้นตลาดกลางคืนสายใต้ใหม่นะคะวิ่งเข้ามาเปิด
ค่ะ
จี พี เอส มาก็ได้ค่ะ
ค่ะอ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายค่ะแม่ค้ามีแฟนหรือยังคะ
ยังไม่มีค่ะโสดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
โสดแล้วก็ซองไหม
ซองค่ะ วัยรุ่นให้สามร้อยผู้ใหญ่ให้พันหนึ่ง
เออ โอ้ยอย่างคุณผู้ชมค่ะนะคะก็วันนี้แม่ค้าจริงๆเป็นคนน่ารักนะคะแล้วก็นิสัยดีมากแล้วก็เธอเป็นคนอารมณ์ดีค่ะ
อารมณ์ดี
ขณะที่แบบว่าเธอเล่าเรื่องราว story ชีวิตของเธอเธอยังมีแฝงด้วยรอยยิ้มนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็เรื่องราวของเธออาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมที่ดูรายการวันนี้นะคะทางช่อง YouTube ของโบกัสซุปตานะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณจุ๊บมากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณ